มา ก็คุยหลังดูกับ Daredevil Born Again EP ที่ 2 นะครับ หลังจากดูจบรู้สึกยังไง ก็มารีวิวกันนะฮะ ถ้าเอาภาพรวมแล้ว 2 ตอนแรก กลับกลายเป็นว่าชอบตอนแรกมากกว่าว่ะ เหมือนมันตื่นเต้นกับการกลับมานะ ตอน 2 เนี่ยถามว่าชอบไหมก็ยังชอบแหละ แต่อาจจะ drop ลงมานิดนึงนะ นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ โอ้โหดูเส้นเรื่องแล้วเนี่ยก็ยังคงเป็น Daredevil นะ มันไม่ได้มีแค่เรื่อง2เรื่องนะ ในการระหว่างเล่าแม่งมีเรื่องนั้นเรื่องนี้สอดเข้ามาตลอดเลยนะฮะ หลายแบบหลายเส้นเรื่องอะใส่เข้ามาแล้วน่าจะพันพรุงพรังกันนะ ดูทรงแล้วก็อย่างว่านะนี่เป็นแค่ต้วง <laughs> ไม่ใช่เป็นแค่ช่วงต้นซีซั่นเท่านั้นเอง ก็อย่างที่เคยดูอะมันจะค่อยๆใส่เข้ามาแล้วโอ้โหก็จะไป คลี่คลายก็ท้ายซีซั่นนะครับ ในตอนนี้มีหลายเส้นเรื่องหลายตัวละครที่น่าพูดคุยนะ แต่จะให้คะแนนเอาคะแนนไปก่อนแล้วกัน อาจจะมีเหนื่อยๆบ้างตอนนี้ถ้าให้คะแนนเอาไปสัก 8.5 แล้วกันครับเต็ม 10 ลดลงมา 1.5 คะแนนนะตอนแรกให้ 10 เต็มเลย ตอนนี้อาจจะลดลงมาหน่อยนะครับ พูดอะไรก่อนดีวะ โอ้โหมีอะไรที่น่าพูดคุยหลายอย่างเลยนะครับเอาจำนวนนาทีก่อนนะประเด็นนี้น่าสนใจนะตอนแรกเนี่ย ผมดู Daredevil ของ Netflix อ่ะไอตอนที่3ซีซั่นอ่ะ ค่อนข้างแบบ จำนวนนาทีอ่ะค่อนข้างตายตัวนะ ส่วนใหญ่อ่ะซีซั่น1กับ2เนี่ยจะนาที50นาทีขึ้นนะ อันนี้เป็นอะไรที่ มันค่อนข้างล็อกเลยอ่ะ จะมีซีซั่น3อ่ะที่อาจจะมี แหว่งๆมาบ้างบางตอน40นาทีไปปลายพอ ดิสนีย์เอากลับมาทำเนี่ยน่าเป็นห่วงนะอันเนี้ยว่าบางตอนเนี่ยถ้าสมมตินะใน9ตอนเนี่ยมันมีตอนที่30กว่านาทีเนี่ย จะเป็นอะไรที่น่าบ่นมากเลยเพราะว่า เราจะสังเกตนะถ้าใครเป็นแฟนดิสนีย์นะถ้าเป็นคอนเทนต์จากทางฮอลลีวูดอ่ะ ชอบมีแบบบางจังหวะบางตอนอ่ะ30นาทีไปปลาย30นาทีต้นๆ40นาทีบ้าง50นาทีนี่ส่วนใหญ่จะเป็นตอนเปิดๆแล้วก็ตอนท้ายๆสเกลนาทีไม่ค่อยแบบ fix ไว้เท่าไหร่อ่ะ อย่างตอนเนี้ย40นาที40นาทีเอง40นาทีประมาณ44นาทีครับถือว่าสั้นกว่าตอนที่แล้วเยอะเลยนะ ตอนที่แล้วนี่ รู้สึกว่าจะ50นาทีไปปลายเลยนะ ตอนที่แล้ว55นาทีอ่ะโอ้โห มันห่างกันเยอะมากเลยนะนี่เป็นปัญหาที่สำหรับผมนะดูเน็ตดู Disney Plus อ่ะมันแตกต่างจาก Netflix ว่ะ จำนวนนาทีแม่งชอบแกว่งอันนี้ขอบ่นนิดเดียวนะครับ ส่วนเรื่อง ที่เอามาพูดก่อนแล้วกันน่าจะเป็นวิลสันฟิตนะหลังจากเป็นนายกเทศมนตรี พี่ท่านก็นึกว่าจะขาวนึกว่าจะใส ก็ยังคงใช้อำนาจ dark อำนาจมืดมาเล่นงานคนอื่นเช่นเดิม ก็อย่างว่านะเป็นตัวโกงในตอนนี้นี่ขู่ไอ้ อะไรวะอธิบดีอะไรนั่นแหละ อธิบดีตำรวจหรือไง เอาเรื่องลูกชายมาขู่ ดูแล้วก็น่าจะเป็น ตัวตึงเป็น last boss ใน Born Again นั่นแหละ แต่ดูแกจะนิ่งๆขึ้นเยอะเนาะ หลังมาเอาดีทางด้านการเมือง รอว่าเมื่อไหร่จะมีวันปี๊ดแตกนั่นแหละ <laughs> น่าจะเดือดแน่ๆหลายๆคนดูก็คงจะคิดถึงว่าเมื่อไหร่มันจะแบบ ซีนอารมณ์พุ่งอะเนาะมันต้องมีแน่นอนอะแต่เมื่อไหร่แค่นั้นเองครับระเบิดเวลานะครับวิลสันฟิตเนี่ย ไอ้ฟิตนี่มีปัญหากับเมียนะตรงๆเลยนะครับวานิสซ่า ดูเหมือนว่าเขาจะใส่ปมว่าวานิสซ่าเนี่ยดูแลธุรกิจมืดของฟิต หลังจากฟิตต้องใช้เวลารักษาตัว หลังจากสู้กับแมตต์เมอร์ด็อกในซีซั่น3เป็นผู้นำ ในการทำธุรกิจมืดเลย เป็นเบื้องหลัง5ตระกูลใหญ่ด้วยนะในนิวยอร์ก ดูทรงแล้ววานิซ่าไปสาย dark ไปเลยแต่ฟิตนี่มาอีกทางหนึ่ง มีปัญหาถึงก็ต้องไปพบจิตแพทย์ ไปหาดร.เกรนนะฮะ น่าจะเป็นนางเอกของซีซั่นนี้ เหมือนจะมีความสัมพันธ์กับแมทแน่ๆมาออกเดทกัน ให้พูดถึงสิ่งเสน่ห์ที่ซีซั่นนี้อาจจะขาดไปในช่วงต้นหรือเปล่านี้ไม่แน่ใจ ไม่รู้ระยะยาวเป็นยังไงนะขอพูดหน่อยครับ Daredevil เราดูมา3ซีซั่นของ Netflix อ่ะ ค่อนข้างผูกพันกับตัวละครเก่า พอมา Born Again นี่ตอนแรกอ่ะ เหมือนจะล้างตัวละครใหม่เลยนะเอ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> พูดผิดดึกแล้วขออภัยด้วยอาจจะพูดผิดพูดถูก มาถึงตอนแรกนี่ล้างตัวละครเก่าเลยนะฮะ ให้ฟอกกี้ตายไปก่อนแล้วก็ดูเหมือนว่าพอฟอกกี้ตายหลังจากนั้น1ปี time skip ไป แมตต์เมอร์ด็อกก็ดูจะไม่ค่อย ได้เจอแล้วกับ แคเรน นะนางเอกอะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคาเรนจะย้ายเมืองไปแล้วด้วย ไม่รู้ว่าจะมีบทตอนไหนแต่เชื่อว่าต้องมีนะใส่เข้ามาแบบนี้แล้ว ไม่ใช่มีแค่ตอนต้นแล้วก็หายไปตลอดนี่ไม่น่าใช่แต่คงจะต้องกลับมาแต่ไม่รู้ว่าตอนไหนแค่นั้นเอง ดูเหมือนจะลดบทบาทของตัวละครเก่าไปหมดเลยนอกจากแมตต์เมอร์ด็อกกับ วิลสันฟิตที่ยังคงเป็นตัวละครหลัก ไม่รู้ว่า มันจะเพลินเท่าเดิมไหมหรืออะไรยังไงต้องรอดูต่อไป แล้วก็เส้นเรื่องที่ใส่เข้ามาในตอนนี้ น่าจะเป็นเส้นเรื่องของ White Tiger ถ้าให้พูดถึงในสิ่งสำคัญนะครับ ตัวละครนี้ ชื่อเฮกเตอร์อายาร่านะครับ ดันไปทะลึ่ง ฆ่าตำรวจก็ให้ แมตต์เมอร์ด็อกต้องเลยเป็นทนายให้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่สำคัญนะ เพราะว่า อายาร่านี่ก็สวมบทบาทเป็นสารเตี้ย มาคอยช่วยเหลือผู้คนตอนที่ Daredevil ไม่อยู่ นะน่าจะใส่เข้ามาน่าจะมีส่วนสำคัญในซีซั่นนี้ นะฮะ คิดเห็นยังไงครับแอดฟ็อกรู้สึกยังไงครับ แต่ที่ผมตื่นเต้นที่สุดในตอนนี้เลยอ่ะที่ดูแล้วนี่ผมชอบแบบจังหวะที่แบบว่า หลังจาก เข้ารับตำแหน่งของไอวิลสันฟิตอ่ะ มีพูดถึงว่าเขาอยากจะปราบพวกแบบ สารเตี้ยพวกฮีโร่แบบกิ๊กก๊อกด้วยเนาะ มีการพูดถึง มนุษย์แมงมุมนะฮะชุดแมงมุมมีการพูดถึงสไปเดอร์แมนด้วยนะฮะ <laughs> มีแซะ เพราะสไปเดอร์แมนก็อยู่นิวยอร์กเช่นกันนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมว่าแฟนซีรีส์ดูไปอ่ะจนมาถึงตอนนี้ก็ไม่แน่นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างก็ได้นะครับอาจจะโผล่มาเล็กๆน้อยๆก็ได้นะ ช่วงจบซีซั่นหรืออะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูอาจจะมี ต้องมาบ้างวะสมมุติถ้า วิลสันฟิตมันทำเลว ทำสเกลถึงขั้นใหญ่โตมโหฬารถ้าแม่งไม่โผล่เลยก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะมันต้องมีบ้างแล้ว นั่นน่ะ แอดฟ็อกบอกตำรวจมีรอยสักคล้ายสัญลักษณ์ของพันนิเชอร์ตรงข้อมือด้วยเริ่ม เกิดจุดเชื่อมโยงเหรอ ตอนนี้9เต็ม10 drop ลงนิดนึงตอนแรกได้ภาษีแรง hype กับฉากบูเป็นบูอายตอนนี้เป็นกระทืบ ตัวประกอบนิดๆหน่อยๆ ส่วนเนื้อหาเริ่มดีดความเข้มขึ้นมาทดแทนได้ระดับหนึ่ง คิงพินเริ่มออกลายคิงพินเริ่มออกลาย ก็สไตล์ Daredevil เนาะ ก็จะมีเส้นเรื่องที่พลุงพลังแล้วก็ความเข้มข้นในตัวบท ที่ทำให้มันแตกต่างจากซีรีส์อื่นๆของ Marvel ตรงนี้แหละ ถ้าใครชอบก็ชอบเลยถ้าใครไม่ชอบก็อาจจะดูเหนื่อย นะเป็นธรรมดา แต่ผมชอบมากๆเลยนะซีรีส์แบบนี้ จริงแหละว่าตอนแรกอะได้แรงหายจริงๆอะ ตื่นเต้นที่มันกลับมามันก็เลยแบบรู้สึกว่าชอบมากกว่านี้ ทางแมทเองก็เปิดหัวคดีไวท์ไทเกอร์มาน่าสนใจไม่ได้โชว์อะไรมากอย่างน้อยก็ให้เห็นชุดหน่อยนึง <laughs> ไอ้เหี้ยมาถึงโดนจับเลยชิบหาย ในตัวอย่างนึกว่าจะเป็นแบบตัวเท่ๆอะไรสักตัวแล้วเนาะ โดนจับซะแล้ว แมทเมอร์ด็อกนี่ตอนนี้หนีตัวเองอีกแล้วคล้ายๆซีซั่น2เอ้ยคล้ายๆซีซั่น3อ่ะอย่างที่ผมพูดไป หนีตัวเองไม่อยากเป็น Daredevil อีกแล้วแต่ว่าตอนเนี้ย เขาก็ไปช่วยไอ้เจ้าอายาล่าแล้วก็ต้อง fight กับตำรวจนะ สุดท้ายก็ต้องมาใช้ความรุนแรงเหมือนเดิม จะเอาชนะด้วยทางคดีทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวก็คงจะกลับมาเป็น Daredevil แต่เมื่อไหร่แค่นั้นเอง ไอ้หมอนี่มันไม่ค่อยภูมิใจกับการเป็นฮีโร่ของตัวเองสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะอยากออกอยากเข้าอยู่นั่นแหละ อยากออกอยากเข้าวงการเป็นว่าเล่นเลยนะไอ้แมดเมอร์ด็อกเนี่ย มีเรื่องที่ทำให้กระเตือนใจนี่ก็ต้องเลิกเป็นฮีโร่พักหนึ่งตลอดเลยนะฮะ <laughs> ไอ้นี่แกว่งแกว่งเว้ย แกว่งพอสมควร น่าสงสัยไอ้นี่ว่ะไวท์ไทเกอร์มันมีพลังพิเศษเหรอวะ เห็นเจ้าตัวพูดเองเลยอะมีไหมวะ สวัสดีสมาชิกคาเนตครับมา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 ดิครับ ผมยังไม่ต่อดิสนีย์พัทเลย ไม่ได้ดูพร้อมพี่มาเป็นเดือนแล้วเอ้ยเหงาเลยอะรอดูอยู่นะฮะสมาชิกคาเนต รอหาเพื่อนดูด้วยกันนะมาครับมามามา ตอนนี้มีอะไรบ้างครับสตรีมมิ่งไหนบ้างครับ แอดฟ็อกบอกเป็นตัวเลือกที่ดีนะ2ตอนนี้จุดยืนแทบชัด มากว่าเป็นการ reset แบบเต็มข้อไกลๆด้วยล้างตัวเก่าเปิดตัวใหม่ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เลวเลย character ใช่เลยอ่ะเขาตั้งใจจะล้างตัวเก่าออกอย่างเห็นได้ชัดเลย <laughs> เอาง่ายๆอย่างฟอกกี้อ่ะ ยืนยงคงประพันมา3ซีซั่นน่ะ ไม่น่าจะตายง่ายขนาดนี้อ่ะโคตรช็อกเลยไม่รู้ว่าเจ้าตัวตัวจริงเนี่ยติดคิวหรืออะไรยังไงหรือว่าคนเขียนบทอยากให้ตายเลย ส่วนแคเดนนี่ อันนี้ตัดบทชัดเจนเลย ยัดเคเลยอ่ะ แล้วดูเหมือนจะไม่ค่อยลงรอยกับแมทซะด้วย แปลกใจมากๆเลยนะฮะวงแตกพูดง่ายๆวงแตกอีกแล้วอุตส่าห์ท้ายซีซั่น3ได้กลับมารวมตัวกันดีๆวงแตกง่ายๆเลยเว้ยเฮ้ย ทางแมทนอกจากฟอกกี้ตายบทแคเรนก็ fade ออกด้วยแต่เอาคริสเตนกับเชอรีมาแทนได้อีก mood ดีใช่ก็พยายามปั้นตัวละครใหม่คริสเตนนี่น่าจะเป็นนางเอกซีซั่นนี้ถ้าให้ดูนะ ดูเหมือนในตัวอย่างจะเหมือนมีฉากกินตับกับแมทด้วย <laughs> ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เดี๋ยวรอดูต่อไป ส่วนเชอรี่ ไอเชอรี่นี่มันไม่ได้มีบทในซีซั่นเก่าๆเปล่าวะผมจำไม่ได้ว่าตัวละครนี้ แม่งเป็นสายสืบให้กับแมท เหมือนจะบทเด่นพอสมควรเลย ออกแนวแบบเป็นนักสืบ แมทอยากรู้อะไรแม่งไปแฝงตัวสืบให้ สวัสดีคุณซารุนูด้วยนะครับตอนแรกมันไหมครับยังไม่ได้ดู ถ้าคุณชอบซีซั่น1 2 3อะผมว่าดูตอนแรกมันจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึง การกลับมาแล้วก็มันนะอย่างในตอนนี้ก็มีแอคชั่นนะครับ แอคชั่น ผมชอบ Daredevil อยู่อย่างหนึ่งอะดูมาหลายซีซั่นอะแอคชั่นอะ มุมมองกล้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการสลับฉากอะ มีทุกรูปแบบเลยนะเว้ยนะ ไม่ได้แบบมีแล้วแบบน่าเบื่อแบบมุกเดิมๆอะไรอย่างงี้นะอย่างไอตอนที่แมทสู้กับตำรวจอ่ะก็เป็นการสลับฉากแบบไวๆตัดมุมกล้องหลายๆฉากใช่ไหมปุ๊บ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 สไตล์หนังแอคชั่นยุคเก่าอ่ะ <laughs> ที่มันจะดูไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะ มันก็ช่างสรรหาดีนะครับให้คนไม่เบื่อดี สุดท้ายแมตต์เมอร์ด็อกนี่ก็ต้องโดนซ้อมทุกซีซั่นจริงๆผมให้ฉายาว่าแมตต์เมอร์ด็อกกระสอบแห่งมาเวลจริงๆนะกระสอบทรายแห่งมาเวลหรอกพูดผิด แมตต์เมอร์ด็อกกระสอบทรายแห่งมาเวล เพราะอะไรรู้ป่ะมันนอกจากจริงๆแล้วมันเก่งนะตาบอด แต่มันจะต้องโดนแบบ คู่ต่อสู้อัดยับทุกครั้งเลยอ่ะต้องมีเจ็บต้องมีอะไรอย่างเงี้ย ตลอด ยับตลอดแผลเผลอนี่ ยับทุกซีซั่น ปมหลัก เรื่องการเป็น Daredevil เหมือนจะซ้ำแต่รอบนี้เหตุผลดูหนักแน่นกว่ารอบก่อนนะครับส่วนตัวใช่เลยครับรอบก่อนนี่ เพราะว่าอิเล็กต้าตายแล้วตัวเองก็บาดเจ็บเสียพลัง ไปแป๊บหนึ่งใช่ป่ะแต่อันเนี้ยเพื่อนตายอันเนี้ยดิ่ง ดิ่งเลยแล้วก็น่าจะโทษตัวเองด้วยที่ไม่สามารถช่วยเพื่อนได้ ก็เลยเลิกเป็นไป แต่แม่งมันก็เลิกเป็นบ้าเล่นเลยใช่ไหมไอ้เหี้ยมึงก็โอ้ยเนาะ มีแต่พามเหรอสมาชิกคาเนตดูไอ้เรื่องนั้นหรือยังเนี้ย นะถ้าพามวิดีโออ่ะ ตอนนี้ได้ตามเรื่อง ที่ผมดูมาถึงไหนแล้วเนี่ย Reacher เนี่ยฮะได้ดูปะ Reacher ก็เดือดทุกตอนเลยแอดฟ็อกไม่ดู Reacher เหรอวะ ดูเป็นเพื่อนกันหน่อยดิ Reacher ก็มันนะเว้ย มีแอดฟ็อกบอกมีพลังครับสร้อยเสือถ้าใส่จะมีพลังเหนือมนุษย์ น่าจะจากเทพเสือจริงเลย <laughs> จริงเหรอไอ้เหี้ย จริงเหรอเนี่ย มันเอามาจากไหนวะเทพเสือ <laughs> อ๋อ ดู Invisible 3 เรื่องเดียวอนิเมะใช่ป่ะแอนิเมชัน มันจบหรือยังวะตอนนี้ ผมไม่ได้ตามเลยผมไม่ค่อยชอบแอนิเมชัน ที่เป็นแนวฮีโร่ของทางฝั่งฮอลลีวูดว่ะ ลายเส้นมันออกแนว comic หนังสือการ์ตูนอะ เลยดูไม่ค่อยอินเท่าไหร่ว่ะ แอดฟ็อกบอกนางเอกนี่เกลนแน่นอน พี่บอดนี่ล่อหมดจริง <laughs> พี่บอดสายเซ็กเหมือนกันนะแมทเมอร์ด็อกอ่ะ เชอรี่ไม่มีบทครับตัวละครเก่านอกจากกวนแมทคิงพินวานิสซ่าและก็บูอายก็ไม่มีแล้ว บูอายนี่เก็บไว้เล่นอยู่นะ น่าจะยังเก็บไว้เล่นอยู่ครับ อยู่ในคุกไม่รู้ว่าจะได้แหกเมื่อไหร่ นอกจากตอนนี้มีการกล่าวถึงเบนยูริตนักข่าวที่โดนคิงพินฆ่าในซีซั่นแรกเลย เพราะบีบีเป็นหลานเฉยเหรอ ใช่ใช่ใช่ อันนี้ไม่รู้เลยนะลืมไปแล้วไอ้ห่า สุดท้ายแกก็เผยไตนะ นะ ก็เราดูในตอน 3 อาทิตย์หน้านะครับว่าจะเป็นอย่างไรจะมันขนาดไหนนะครับ Daredevil ขอให้อย่า drop มากแล้วกันนะเพราะว่ามาเล่นตัวละครชุดใหม่แล้วเนี่ย ต้องเข้มจริงๆนะเพราะว่าคนมันผูกพันมากับตัวละครชุดเก่าไง คือพอมึงมาเล่น โอ้โหตัวละคร เซตใหม่อะแล้วมันถ้าบทมันไม่ปี๊ดจริงๆนี่ยากเลยนะผมว่าคนอาจจะ drop ลงนะเอาง่ายๆอะ อย่างแคเรนอะ แคเรนเพจอะ เป็นนางเอกที่โคตรขี้เผือกเลยถ้าใครดูมาแล้วจะรู้สึกเลยใช่ป่ะ ซีซั่น1 2 3คือแบบโอ้โหมึงจะเผือกไปไหนวะมึงหาเรื่องอันตรายให้เข้ากับตัวเองตลอดเลยอะ คือรนหาที่อะพูดอย่างง่ายๆนะครับรนหาที่อันตรายอะ แล้วในซีซั่นนี้ ไม่มีแคเรนแล้วอะจะเป็นยังไงอย่างฟอกกี้โอ้โหผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบอะ ก็เป็นเพื่อนพระเอก ที่สนิทกับพระเอกก็ทำงานทนายอะเนาะ ก็ดูมี character ที่ดีจริงๆอะ Invincible ผมดูแต่ฉากต่อสู้ไม่ได้ดูเนื้อเรื่องเต็มอ่ะเหรอฉากต่อสู้ดีจัดเหรอครับแอดท้องฟ้าสวัสดีอีกรอบนะครับไปครับว่างๆมาเจอกัน น็อตบอกว่าชีฮักกิ๊กเก่าไม่มีบทหน่อยเหรอ <laughs> ไม่น่ามีแล้วมั้งครับ ถ้ามีก็อาจจะเป็นแขกรับเชิญอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เพราะว่าอย่างตอนชีฮัก แมดเมอร์ด็อกยังไปแจม ก็ไม่แน่ชีฮักอาจจะมาก็ได้แต่รอบนั้นแมดเมอร์ด็อก แกไปเป็นทนายให้กับใครวะผมก็ลืมแล้ว แป๊บๆลืมแล้วเลยไปเจอชีฮัก ไอตอนเจอชีฮักเจอที่ไหนอะนิวยอร์กเปล่าวะผมลืมแล้ววะ ไม่น่าจดจำจนลืมอะ ต้องถามไอ้แอดฟ็อกเนี่ยความจำดี โอ้ย ก็ยังไงขอฝากกลุ่มไลน์ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนใครดูซีรีส์เรื่องนี้อยู่เดี๋ยวพุธหน้าเจอกันเดี๋ยวนัดอีกทีว่าดูกี่โมง add เข้ามาได้นะครับ add เข้ามาได้เดี๋ยวผมแจ้งในกลุ่มไลน์มาดูพร้อมกันแล้วก็มาคุยรีวิวหลังดูนะใครมีอะไรระบายมีประเด็นไหนที่น่าสนใจเข้ามาคุยเยอะๆครับหาเพื่อนคุยอยู่ฝากด้วยแล้วกันนะครับ แอดฟ็อกบอกว่าพีคอยู่เรื่องบีบีเป็นหลานเบนคนฆ่าลุงนางแม่งนั่งอยู่ตรงหน้าเลย ตอนนี้รอ Punisher ครับได้กลิ่นว่าไอ้ตำรวจเลวตอนนี้แม่งต้องเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มหัวรุนแรง ที่นับถือ Punisher เป็นไอดอลเหรอ <laughs> ก็เป็นได้เป็นได้ Punisher นี่ถ้าให้ผมเดา น่าจะมากลางกลางซีซั่น แล้วก็ไม่น่าจะมาเยอะ ให้ผมเดานะ ถ้าเกิด Born Again เล่น Punisher เลยนี่ โอ้โห มันจะดึงดูดความสนใจคนดูไปเยอะ น่าจะเอามาแค่บ๊อบแบมแบมเปล่าวะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ รอยสักเด่นมาก แอดฟ็อกบอกลืมแล้วเหมือนกัน ช่างแม่งกับพี่ให้จำเกี่ยวกับชีฮักเนี่ย <laughs> แอดท้องฟ้าก็บอกชีฮักเกลียดมันไม่ต้องมาดีละใช่ไหม คือชีฮักจริงๆอ่ะ ผมดูผมก็ไม่ได้เกลียดนะ มันก็ดูเพลินๆได้ มันก็ดูแบบ เป็นอารมณ์แบบสนุกสนุกแบบมาเวลอ่ะ ไม่ได้เกลียดอะไร แต่แม่งมาเกลียดตอนจบนี่แหละไอ้เหี้ยมันทำเสียเรื่องเสียราวหมดเลยอ่ะ ที่มันออกจากจอมากำกับเองอ่ะ เชี่ยอะไรของมึงเนี่ย นี่คือแบบรับไม่ได้จริงๆอ่ะ สำหรับผมผมเลยเกลียดเลย มึงเลอะเทอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ไอ้ห่าไปอิง comic เยอะเกินไป คนรับไม่ได้อะ ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆยังไงวันนี้ก็ฝันดีนะครับ ตี 1แล้ว ราตรีสวัสดิ์ครับผม เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ